สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนสายๆค่ะ ค่ะพี่น้อง สิเฮ็ดสิผัดกะเพราสู่กินค่ะกะเพรารวมพี่น้อง ใส่กุ้งใส่เครื่องในไก่เนาะค่ะ มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เผ็ดเผ็ดเผ็ดแซ่บ อันนี้เครื่องในไก่ค่ะ ไก่เขาก็ลวกแล้วเนาะค่ะ ใส่เครื่องในไก่ลงไปเลย เด้อค่ะมากินข้าวนำกันเด้อมาที่นี่ เผ็ดเผ็ดหน่อยเลยพี่น้อง ใส่ถั่วพร้อมเนาะค่ะ ใส่ถั่วนำ ผัดหลายคือเก่าค่ะ ปรุงเครื่องเลยใส่ซอสฝาเขียว ใส่น้ำมันหอย ใส่ผงนัว ใส่น้ำตาล ใส่ใบกะเพราลงไปเลยค่ะ กะเพราหน่อยจังหน่อยพี่น้องเอ้ยเพิ่นปรุงบ่ทัน <laughs> คนให้เข้ากัน แล้วค่ะพี่น้องมาเด้อค่ะ กะเพรารวมเครื่องในไก่กับกุ้ง มาค่ะทีนี้กินข้าวนำกัน มีไข่ดาวพร้อมค่ะ มาเด้อค่ะบัดทีนี้จะแซ่บบ่ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสวัสดีตอนสายๆค่ะมาค่ะพี่น้องมากินข้าวเช้านำกันมื้อนี้ข้าวเช้าพี่น้องเอ้ยอากาศร้อนร้อนพี่น้องทางประเทศนอกจะว่าหิมะตกเนาะพี่น้องหิมะตกขาวหนาว บัดไทยเฮาพี่น้องเอ้ยฮ้อนตับแตก ฮ้อนค่ะพี่น้องฮ้อนแต่เช้าเลยฮ้อนค่ะฮ้อนแน่ มาค่ะพี่น้องมื้อนี้มีกะเพราเนาะค่ะกะเพรารวมใส่กุ้งใส่ เครื่องในไก่พี่น้องเผ็ดเผ็ดเนาะค่ะมีไข่ดาวพร้อมค่ะวันนี้กินอาหารไทยค่ะพี่น้องฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังแรงใจให้เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> มากินข้าวนำกันค่ะเจ้าเสียดเอียงสู้กินเนาะวันนี้เป็นอาหารไทยผู้เฒ่าเพิ่นกินแล้ว พาแต่พี่น้องกินอาหารอีสานอะไรก็ <laughs> บางเพิ่นบางท่านกินบ่เป็นเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> มาค่ะแซ่บๆรสชาติจัดจ้านมากเลยพี่น้อง บ่ถนัด <laughs> ผัดเต็มจานคือเก่าค่ะ เฮ็ดเพื่อผู้เฒ่ากินพร้อมเนาะพี่น้องเนาะ เสียงดังจักหน่อยพี่น้องเด็กน้อยหลายเด็กน้อยมาเล่นอยู่นี่ โรงเรียนก็บ่ได้ไปเนาะค่ะปิดเถอะ ไข่ดาวก็มี น้องเผ็ดสะใจเขาเลยค่ะ ใส่พริกหลายๆ เมนูผัดนี่จะมาเฮ็ดเผ็ดๆค่ะพี่น้องมันจึงตัดแก้เลี่ยนเนาะค่ะ คันบ่เผ็ดก็บ่แซ่บ มันเป็นเลี่ยนๆจังได๋บุญเนาะพี่น้องมันเป็นผัดๆเนาะ ต้องเฮ็ดเผ็ดๆ แซ่บๆค่ะ อยู่ใต้รางเฮียนคือเก่า หกจังหน่อย แมงวันก็อยากนำ มาค่ะมา ผักอีก กินบักพริกนำ แซ่บ แซ่บแซ่บมาเด้อค่ะมาเด้อมากินนำกันผัดเต็มจาน เต็มจานปังไงเลย ค่ะมากินนำกันแซ่บๆคำใหญ่ๆ ว่าสิได้กินพี่น้องเอ้ยผัดเสร็จแล้วก็สิได้กิน <laughs> ต้องป้อนข้าวลูกก่อน <laughs> กินได้กินในผู้เฒ่าก่อน ว่าเฒ่าแม่เราบ่กินจังซี่นะพี่น้องเราบ่กินอาหารผัดๆทอดๆ มากินอาหารอีสาน ลาว อ๋อพี่น้องแซ่บเผ็ด
สแกน หารถคันนี้กับบ่พอ
มาไหวแล้ว
เจอรองเท้าแล้ว
คุณใจจะเก็บรองเท้าไปเล่น มีผักเนาะค่ะพี่น้องมัน มีบักแตง ค่ะ โอ้ยพี่น้อง ทั้งเผ็ดทั้งแสบทั้งฮ้อนฮ้อนคัก นี่กินอาหารไทยโดนๆกินเทื่อ ฮ้อนบ่พี่น้องทั้งบ้านฮ้อนบ่ค่ะทั้งร้อยเอ็ดฮ้อนฮ้อนฮ้อนคักฮ้อนแน่ ฝนก็บ่ตก ทั้งฮ้อนทั้งแรง เผ็ดสะใจ เผ็ด
เออ ไม่ขี่ได้อีกเด้อ เด้อ เด้อ
โอ้ย เผ็ดแห้งแล้วอะ เผ็ดคัก มาทำยังไง เริ่มอิ่มแล้วพี่น้อง <laughs> เป็นคนที่กินข้าวบ่หลายพี่น้องกินข้าวน้อย ข้าวเหนียวก็อิ่ม หลาย จะบอกพริกอ่อยต่อยเลย <laughs> พอพี่ดอกเขาอิ่มแล้วค่ะเผ็ด เขาบ่เบิดดอกพี่น้องเหลือนิดนึงเผ็ดหลายเนาะค่ะเพิ่งแต่ เพิ่งจะขอเป็นคนที่กินข้าวบ่หลายเนาะพี่น้องข้าวเดียวก็อิ่ม ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้เด้อค่ะพี่น้องฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังแรงใจให้เด้อค่ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายพี่น้อง